One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีกุมภ์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกุมภ์ประจำเดือนกรกฎาคมพศ 2566 ว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงภาพรวมมากๆเลยนะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ แล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้รับคำทำนายไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนแล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้ว คลิปนี้คลิปเดียวจบประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 มาดูดวงสำหรับคนที่เป็นโสดกันก่อนเลยนะคะ คนโสดแบบมีคนคุยมาดูว่าความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคม ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า คุณค่อนข้างที่จะคิดถึงกันมากมากหวานแหละดูออกนะคะสำหรับคนคุยกับราศีกุมภ์ที่มีคนคุยแล้วความสัมพันธ์คือหวานมากคิดถึงกันมาก มีการแบบทะเลาะกันใช้อารมณ์ถึงจะใช้อารมณ์กันแค่ไหน คุณก็ยังง้อกันแบบหวานๆมีความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กัน พอทะเลาะกันง้อกันก็มีเรื่องคุยกันว่าเฮ้ยแบบนี้ฉันไม่ยอมนะ มีการตั้งกฎขึ้นมา มีการพูดถึงสิ่งที่ยอมไม่ได้หรือไม่ชอบขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามความหวานก็คลุมไว้ทุกเรื่องราวเลยนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนนี้อย่างที่บอกไป สุดท้ายมันจะพบกับความคำว่าคิดถึงอะคิดถึงจังเลย รู้สึกหวานจังเลย มีการง้อกัน เคลียร์กัน หวานแบบง้อแบบหวาน ง้อแบบไม่ได้เมินเฉย แล้วก็ทำเป็นเนียนๆไม่ใช่นะ คือง้อจริงจัง แล้วมันก็ยิ่งทำให้เกิดความคิดถึง เพราะฉะนั้นราศีกุมภ์ที่โสดแบบมีคนคุยเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความหวานเลยล่ะค่ะ ทะเลาะกันแล้วก็ง้อกันแบบหวานๆแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะ โปรโมชั่นใหญ่อยู่นะ ยังเป็นช่วงโปรโมชั่นใหญ่อยู่ ทะเลาะแล้วง้อ ทะเลาะแล้วง้อ ทำให้คิดถึงอารมณ์ประมาณนี้นะคะอะมาดูในส่วนของราศีกุมภ์ที่เป็นโสดแบบโสดสนิทเลยนะ โสดแบบไม่มีคนคุยมาดูกันว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ได้มีคนคุยแต่บอกไว้เลยว่าในเดือนกรกฎาคมมีคนเข้ามาสนใจเยอะ มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณเยอะ มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาดูแล มีคนเข้ามา take care มีคนเข้ามา มีคนมาหว่านเสน่ห์เยอะ ซึ่งทำให้คุณก็หว่านเสน่ห์กลับไปเหมือนกันนะคะสำหรับราศีกุมภ์ที่เป็นโสดสนิทคุณใช้ชีวิตได้มีความสุขมาก คุณปาร์ตี้สังสรรค์อยู่กับเพื่อนๆ คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากในเดือนนี้ คือเดือนนี้สำหรับคนโสดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณมีความสุขมากบนความโสดของคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีค่า คุณรู้สึกว่ามีคนสนใจคุณและต้องการคุณอยู่เยอะมาก และทำให้คุณเป็นคนที่โปรยเสน่ห์เก่งในเดือนนี้ เรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ในเดือนกรกฎาคมสำหรับคนโสดราศีกุมนะ แฮปปี้มาก มีแต่ไพ่ดีๆ นะคะ แล้วก็มีพ่อสื่อแม่ชักบ้างเป็นบางครั้งมีคนแนะนำให้รู้จักหรือไปปาร์ตี้ที่ไหนก็มีแต่คนอยากจะเข้ามาทำความรู้จัก เป็นช่วงเวลาที่ฮอตมากที่สุดนะคะสำหรับราศีกุมในเดือนกรกฎาคม มาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่เข้ามาในเดือนกรกฎาคมนะคะไพ่บอกว่าเป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณคิดถึง หรือเป็นคนที่ชอบพูดว่าคิดถึงคุณ หรือคิดถึงคุณมากมากเป็นคนลักษณะนี้ เป็นคนที่แสดงออกชัดเจนว่าคิดถึง หรือทำให้คุณคิดถึงอยู่บ่อยๆ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ทำงานมั่นคงมากๆ เป็นคนที่ทำงานในบริษัทใหญ่ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติก็เป็นไปได้ เรียกได้ว่าการงานมั่นคง และแถมมีความสะดวกสบาย และอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องทางเพศเขาก็น่าสนใจ ชีวิตการงานเขาก็มั่นคง อะไรอารมณ์ประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่เก่งมาก สนใจเรื่องงานมากกว่าความรัก แต่ว่าก็มีการที่ take care ดูแล ให้ความสะดวกสบายได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างจะเปย์ค่อนข้างจะเอาอกเอาใจเก่ง ดูแลคนเก่งนะคะ แต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นมักจะเก็บความเศร้าเกี่ยวกับความรักเอาไว้ หรือพูดถึงความรักเก่าๆ ช้ำๆ ให้คุณได้ยินบ่อยๆ อารมณ์ประมาณนี้นะอ่ะก็ถือว่าโอเคนะ แน่นอนอะเขาอาจจะยังไม่เจอความรักที่สมหวัง เพิ่งจะมาเจอเราไง เขาก็เลยเว่นเวอร์หน่อยไม่เป็นไรนะ <laughs> โอเค มาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมที่เป็นโสดควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนกรกฎาคม ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า คนโสดค่ะ ราศีกุมไพ่บอกว่าแน่นอนช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเกี่ยวกับความรักบ้างแหละ เพราะว่าคุณอยู่คนเดียวซะเยอะ แล้วก็คนที่เข้ามาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ 100% ยังมีเรื่องที่ไม่ชอบอยู่ในคนคนนั้น หรือคนที่เข้ามาในทั้งหมดเนี่ยยังไม่ใช่ 100% คุณก็เลยรู้สึก แปลกๆในใจของคุณ แต่คุณไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าชีวิตของคุณช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่เริ่มต้นใหม่ รีสตาร์ทใหม่แล้วดีกว่าเดิมด้วยความมั่นคงในชีวิต หรือความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในชีวิตมันกำลังจะประสบความสำเร็จและก้าวเข้ามาเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขในชีวิตของคุณเลยเดือนนี้เดือนหนึ่งเลยนะคะไพ่บอกว่าเรื่องอื่นที่คุณรู้สึกแย่ๆในใจคุณเป็นเพราะว่าคุณอาจจะอยู่กับตัวเองมากเกินไป หรืออาจจะพยายามด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้เรียกร้องความช่วยเหลือจากใครมากๆ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็มีเก็บมาคิดในใจบ้าง แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันเห็นผลแน่ๆในเดือนนี้ มันคือความสุขและความมั่นคงในชีวิตนะคะ เอาเป็นว่าไพ่ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับความรัก เพราะความรักของคุณน่ะกำลังแบบมีความสุขอะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าคุณไม่ต้องห่วงหรือกังวลเรื่องไหนเลย เพราะว่าคุณจะมีความสุขมากไปกว่านี้อีกในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับราศีกุมที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนะคะมาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยนะคะ กับคนรักราศีกุมกับคนรักนะคะ ความสัมพันธ์จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แบบค่อนข้างจะกลางๆ แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ คือหมายความว่าไพ่ใบนี้มันอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ ซึ่งมันแปลว่าคุณและคนรักให้ความสำคัญซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างเห็นว่าคนรักคือคนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ที่สุด คนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้มันมีเรื่องที่หงุดหงิดใส่กัน แล้วก็อยากให้ปรับปรุง อยากให้แก้ไข ค่อนข้างที่จะพูดจากันก้าวร้าวนิดๆหน่อยๆ แล้วก็อยู่กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณคุณรักกันมาก คุณให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมาก คุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้คือคนสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ คือทั้งคู่เลยนะ ไม่ใช่ใครนะ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง คือทั้งคู่คือเหนียวแน่นมากนะคะ ถือว่าดีเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องที่แบบไม่ยอมกัน ไม่ยอมกัน อยากจะให้แก้ไข อยากจะให้ปรับอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ทะเลาะกันนะ มาดูในส่วนของความรู้สึกบ้างค่ะว่าคู่ของราศีกุมเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีกุมเองก็เป็นไปได้ พลังงานอาจจะสลับกันนะคะความรู้สึกของราศีกุมในเดือนกรกฎาคมไพ่บอกแบบนี้ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนทะเลาะกันแบบ เหมือนกับราศีคู่ของราศีกุมเขารู้สึกว่าเหมือนกับทะเลาะกันบ่อยเหลือเกินช่วงเนี้ย เรื่องต่างๆมันช่างไร้สาระแล้วก็ใช้แต่อารมณ์มันไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ก็เลยกลายเป็นบอกว่าเนี่ยคู่ของราศีกุมรู้สึกว่าโอ๊ยจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยจะคบกันรอดตลอดรอดฝั่งไหมเนี่ยกับคนคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาทำอะไรไหมเขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ เขาก็คือปล่อยให้เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่มันจะเป็น ถ้ามาง้อก็คืนดี ถ้ามาคุยก็คุยต่อ ถ้าชวนทะเลาะก็พร้อมลุยอะไรประมาณนี้ คือปล่อยตามสถานการณ์เลยนะคะ นี่คือความรู้สึกของคู่ของราศีกุม แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือปิ้นป้อนกะล่อนเจ้าชู้โกหก ซึ่งเขาเองอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่ากำลังดูอยู่นะคะ ดูแล้วแบบเอ๊ะคนนี้เธอคนนี้แบบปิ้นป้อนกะล่อนอยู่หรือเปล่า โกหกอะไรอยู่หรือเปล่า ก็คือแอบจับผิดเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี่คือลักษณะของ คู่ของราศีกุมภ์นะ ความรู้สึกของเขาในเดือนนี้มาดูกันต่อว่า แล้วราศีกุมภ์เองอะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมไพ่บอกแบบนี้ ราศีกุมภ์เองมีความสุขมากเกี่ยวกับความรัก ค่อนข้างที่จะได้รับอิสระและให้อิสระกับคนรัก ซึ่งราศีกุมภ์มีความสุขกับสิ่งนี้ โดยที่ไม่รู้หรอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะนึกว่าราศีกุมภ์อะ มีคนอื่นไหมโกหกไหมแต่จริงๆแล้วราศีกุมภ์กำลังมีความสุขกับอิสระหรือได้ให้อิสระกับคนรักและคิดว่าการคบกันในช่วงนี้มันเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วอะไรแบบนี้ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าในบางเรื่องที่รู้สึกแย่ๆต่อกันก็มีนิดหน่อยก็รู้สึกว่ายังคุยกันได้ยังปรับความเข้าใจได้ไม่ได้เป็นปัญหาราศีกุมภ์รู้สึกอยากเดินทางรู้สึกชอบการเดินทางระยะสั้นระยะยาวเดินทางฉุกละหุก ได้หมดเลยราศีกุมภ์ไม่ได้แคร์ราศีกุมภ์รู้สึกอยากไปหาก็ไปอยากไปไหนก็ไปอยากจะไปไหนก็ไปราศีกุมภ์รู้สึกว่าตัวเองอะเดินทางบ่อยก็แค่นั้นเองนะคะคือราศีกุมภ์มาชิล <laughs> แต่ว่าคู่ของราศีกุมภ์กำลังพยายามจับผิดอยู่คือราศีกุมภ์อาจจะ อิสระมากเกินไปในช่วงนี้จนกำลังจะถูกจับผิดแต่ไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่าคู่ของคุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแค่ดูๆอยู่ว่าเอ๊ะสรุปมันยังไงอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมภ์ที่มีคู่แล้วเนี่ยควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างในเดือนกรกฎาคมไพ่บอกว่าคุณเป็นคู่รักที่น่ารักที่สุดเลยไพ่คู่รักที่ดีที่สุดขึ้นมาในเดือนกรกฎาคมนะคู่รักของคุณความรักของคุณมันน่ารักมากหวานมากเพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมันก็เลยพานให้เหมือนกับอกหักเสียใจทั้งๆที่มันไม่มีอะไรหรอกความรักของคุณยังอีกยาวไกลมันเต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์เหลือเกินค่ะไพ่บอกแบบนี้นะคะถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างหวานมากเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าหวานแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องที่ พูดออกมาหรือบอกกันมาว่าให้แก้ไขปรับปรุงแค่นั้นเองนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามรอคลิปของจิ๊บขอบคุณมากๆที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ